สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่4เนี่ยผมอยากจะเล่าเรื่องให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ฮิตเลอร์เนี่ย มีความแกร่งมากในประเทศเยอรมัน แล้วก็มีการสอนนักเรียนเนี่ยให้เกลียดชังผิวอื่น แล้วก็ตัวเองจะต้องเป็นผู้นำของโลกอะไรต่างๆ เกิดความเห็นแก่ตัวมากมายก่ายกอง ก็บังเอิญมี นัก เขาเรียกว่า philosopher อยู่ท่านหนึ่ง ชื่อดรเคิร์ตฮาน ดรเคิร์ตฮานก็อายุไล่เลี่ย กับฮิตเลอร์ แล้วก็ท่านก็ได้เขียนบทความอะไรต่างๆเนี่ยโจมตีฮิตเลอร์ว่า ถ้าพวกรัฐบาลของคุณเนี่ยไม่เปลี่ยนวิธีการสอน เยาวชนของเราเนี่ย ยังไม่ทันจบม.6 ก็จะ corrupt หมด ก็คือจะล่มสลายหมด และฮิตเลอร์ก็เอาเขาเนี่ยดรเคิร์ตฮานเนี่ยเข้าไปในคุก แล้วก็ราชวงศ์อังกฤษบังเอิญเห็นคุณค่าของความคิดของท่านผู้นี้ก็เลยไปขอรัฐบาลเยอรมันมาที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ให้ไปทำโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่สกอตแลนด์ชื่อว่า Golden Stool ดรเคิร์ตฮานเป็นคนที่ได้สร้าง กลุ่มโรงเรียนขึ้นมากลุ่มหนึ่งเรียกว่า Round Square Round ที่บอกว่ากลุ่ม Square คือสี่เหลี่ยม Round Square เนี่ยนะฮะ มุ่งเน้นในเรื่องของ Good Heart กับ Good Hands จะไม่สนใจพูดถึงเรื่อง Good Head เพราะว่าใครๆก็พอที่จะสอนได้ ไอ้ที่เขาไม่สอนกันและสอนกันน้อยก็คือสอนยังไงให้มี good heart สอนยังไงให้มี good hands และดรเคิร์ตฮานก็เลยได้บอกพวกเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริหาร โรงเรียนนะครับ ท่านพูดไว้ค่อนข้างชัดมาก แล้วก็ท่านก็บอกว่า โรงเรียนนั้นไม่ใช่สถานที่ที่จะเตรียมนักเรียนไปเรียนในมหาวิทยาลัยเท่านั้น ถ้าแค่นั้นผิด นะครับ หรือว่าไม่พอ แต่ว่าโรงเรียนนั้นเนี่ย จะต้องนำเอาประสบการณ์ที่แท้จริงจากโลกภายนอก ถ้าภายในโรงเรียนไม่มีนะฮะ ถ้ามีก็ใช้ในภายในโรงเรียน แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ก็จะต้องนำเอา ประสบการณ์แท้จริงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในโรงเรียน หรือถ้าเอาเข้ามาลำบากเราก็ต้องออกไปให้นักเรียนได้สัมผัส เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ได้มาซึ่ง school เขาเรียกว่า moral หรือว่า value social value 5ข้อด้วยกัน จะเรียกว่าเป็น school objective ดีกว่านะฮะ school objective ก็คือจุดมุ่งหมายในการที่จะสอนนักเรียนเนี่ย โรงเรียนเนี่ย จะต้องมี 5 วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนที่จะต้องให้นักเรียนเนี่ยได้ มีการเรียนรู้นั่นคืออะไรบ้างฮะ ผมเอาตัวอักษรตัวแรกของ 5 นี้มา แล้วก็จะอ่านได้ว่า C grip C ก็มาจากคำว่า courage ก็คือเราในฐานะเป็นครูผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยจะต้องสอนให้นักเรียนเนี่ยมี courage courage นี่ก็คือว่าความกล้าแต่ไม่ใช่กล้าบ้าบิ่นนะฮะคือให้ออกมาจากกะลา นะครับก็คือ ในการที่มีคนที่จะชักชวนเช่นลอกการบ้านลอกข้อสอบทำผิดสูบบุหรี่ไอ้นี่ในนี่นะต้องมีความกล้าในการที่จะบอกว่าไม่ นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นความกล้าในทางบวกเช่นโอ้โหตลาดสดตรงข้างๆนี่มันไม่ไหวเลยมันสกปรกจริงๆเลยเวลา ต่างชาติจะมาเยี่ยมโรงเรียนหรืออะไรต่างๆมันดูแล้วรู้สึกมันเสียชื่อหมดก็มีการจับกลุ่ม แล้วก็อาจจะมีความกล้าจะเป็นผู้นำที่จะนำนักเรียน10-20 คนในห้องเนี่ยแล้วก็ไปทำความสะอาดแล้วดึงเอาแม่ค้านี่แหละมาช่วยกันทำความสะอาดให้เขาเกิดความเคยชินในการที่จะดูแลตัวของตัวเองไอ้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะนี่เขาเรียก courage นะคือ C ส่วน grip G ตัวนี้คือว่า generosity เราจะต้องให้นักเรียนเนี่ยได้ประสบการณ์ที่แท้จริงในโรงเรียน ถ้าในโรงเรียนไม่มีก็ออกไปหา นะเช่นไปสลัมคลองเตยเช่นไปคามิเลียน ไปเจอนักเด็กที่ติดโรคเอดส์หรือว่า บ้านเทวาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ ไปเพื่อนักเรียนเนี่ยเกิดความรู้สึกเขาเรียกว่า เกิด generosity คือความเมตตา ไม่ใช่ความสมเพชนะฮะ สมเพชคือ pity คือไปของเราถ้าทำแบบฉับฉวยกลายเป็น pity นะเช่นปีหนึ่งก็จะมีการขนมเอารองเท้าไปให้โรงเรียนน้องเสร็จแล้วแป๊บนึงก็กลับละ อันนั้นเนี่ยมันเหมือนกับผมไม่แน่ใจนะดีแต่ผมว่าถ้า ดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกิดความเข้าใจผิดว่าโอ้เราไปเยี่ยมพวกเด็กสมเพชแล้วก็เอาของไปทิ้งไว้เขาแล้วก็กลับมา อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายก็ได้แต่ว่าเราจะต้องสอนให้เกิดความเมตตาในความเมตตาไอ้คำว่าไอ้ความเมตตาเนี่ยมันลึกซึ้ง นะเมตตาก็คือ compassion ที่เราเรียกกัน compassion ในที่นี้ com แปลว่าร่วมกัน passion แปลว่า suffering พวกเราคงได้เห็นหนังเรื่อง Passion of Christ เนี่ย suffering จริงๆแต่ compassion หรือว่าความเมตตาเนี่ยก็คือการที่ตัวเรามีความรู้สึกเข้าไปมีส่วนร่วมในความทุกข์นั้นเนี่ยแล้วก็ที่จะให้เขานี่ได้ หลุดออกจากความทุกข์เนี่ยคือ generosity ตัวนี้สำคัญมาก R ก็คือ resolution เราต้องสอนเด็กตั้งแต่เล็กเนี่ยนะไม่ใช่ว่าปีใหม่ครั้งหนึ่งเราก็จะมาดูว่าปีนี้จะไม่ทำอะไรที่ไม่ดีคำว่า resolution ก็คือมาคิดว่าปีหน้านี้จะไม่โกหกจะไม่พูดปดจะไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรต่าง ของเรานี่สอนให้นักเรียนก่อนนอนทุกคืนศาสนาใดก็ตามเนี่ยให้มีเวลาสัก อย่างน้อย1นาที2นาทีทบทวนซิวันนี้ทำอะไรที่ไม่ค่อยดีอย่าไปเรียกว่าทำชั่วเด็กคงไม่ได้ทำชั่วทำอะไรที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ resolve คือ resolution ตัวนี้ว่าวันหน้าหรือพรุ่งนี้จะทำให้ดีขึ้นต้องสอนให้เด็กเนี่ยดูตัวเอง นะครับ แล้วก็ I I คือ imagination ไม่ใช่บอกครูบอกเด็กตลอดให้แก้ปัญหาอย่างเงี้ยแก้อย่างเงี้ยไม่ใช่ ปล่อยให้เด็กคิดว่าเอาละปัญหาเรามีอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีแก้ยังไงก็คือ I imagination ในสังคมข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่มีครูมาคอยบอกตลอดเวลา ดังนั้นเขาต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆนะครับ แล้ว P คือ principle นะ principle ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญ ก็คือเราจะต้องสอนเด็กเนี่ยให้มี principle ประจำใจ อันนี้เป็นหน้าที่ของครูนะครับที่ดรเคิร์ตฮานได้พูดไว้ ก็คือครูหรือโรงเรียนไม่ใช่แค่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะเตรียมนักเรียนให้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเท่านั้น แค่นั้นไม่พอใครๆก็ทำได้ไม่มีจุดเด่นเลย แล้วทำแค่นั้นนะเพอๆออกมาจบออกมาเนี่ยกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วก็มองเรื่องคอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่ตะกี้เล่าให้ฟังเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเราจำเป็นที่จะต้องมี CGRIP ตัวนี้อยู่ในจิตใจของผู้บริหารโรงเรียน นะครับถ้าท่านสนใจอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆ ท่านอาจจะเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้คงจะมีเวลา ไม่มากนัก แต่นี่เล่าให้ฟังในส่วนที่ครูหรือผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยจะต้องจำไว้ในจิตใจว่าเราทำโรงเรียนนอกจากเอาเขาเข้าไปมหาวิทยาลัยแล้ว เราต้องให้เขาได้อีก 5 เรื่องด้วยกันในเรื่องของจิตใจ ทีนี้เรื่อง principle เนี่ย เดี๋ยว น่าจะเป็นตอนที่ 4 และตอนที่ 5 นะครับนะ principle เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอยากลงรายละเอียด คือจะบอกเลยนะว่าครูเนี่ยควรที่จะเน้น principle อะไรบ้างในจิตใจของเด็กตอนที่เราสร้าง good heart นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าสมควรกับเวลานะครับ ครับเราจะพบกันในตอนที่ 5 ขอบคุณครับ